สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 23 มีนาคม 2564 สีมงคลนำโชคนะคะ จะมีสีส้ม สีดำ และสีแดง เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 9 เลข 4 เลข 7 และเลข 8 นะคะ เมื่อเรานำเลข 5 ตัวมาจัดเป็นชุดนะคะ ชุด 3 ตัวได้ 10 ชุดดังนี้นะคะ 194 197 198 947 948 478 471 781 789 และ 814 และเมื่อจัดเป็นชุดชุด 2 ตัวนะคะ ได้ทั้งหมด 10 ชุดดังนี้ 19 14 17 18 94 97 98 47 48 และ 78 นะคะสำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถค่ะ รถที่คุณนั่งเมื่อเช้านี้นะคะ จะเป็นสื่อนำโชค นอกจากนี้เลขที่บ้านบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์ 79142 ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากพระราหูนะคะ หากคนวันจันทร์บูชาพระราหูอยู่นะคะเลขล็อตประจำองค์นะคะเลขซิมซีนะคะในกรณีที่คุณไปสักการะท่านถึงที่นะคะ นอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าเลขที่สำนักงานนะคะ ที่คุณค้าขายที่คุณทำงานอยู่ก็เป็นสื่อนำโชคคนวันจันทร์นะคะ เลขเด่นเสริมดวง 15748 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากเลขจากคนตายค่ะ อายุคนตายเลขฝาโลงนะคะ หรือถ้ามีใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบาย มีโอกาสไปเยี่ยมเขา อายุของเขาเลขที่ห้องเลขที่เตียงนะคะ นอกจากนี้นะคะหากคนวันอังคารนะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสไปทำบุญนะคะได้เสี่ยงเซียมซีเลขจากเซียมซีก็เป็นสื่อนำโชคคนวันอังคารนะคะ เลขเด่นเสริมดวง 91308 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะสื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรักค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนรักนะคะ นอกจากนี้นะคะเลขที่บ้านนะคะบ้านที่คุณอยู่เป็นประจำนะคะก็เป็นสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน 61059 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่อเป็นประจำนะคะนอกจากนี้อายุคุณแม่ค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่นะคะ ถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านคือสื่อนำโชคนะและเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่ของคุณนะคะก็เป็นสื่อนำโชคด้วยเหมือนกัน เลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 31459 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคนะคะจะมาจากรักยมตาไข่นะคะกุมารนะคะที่คุณบูชาอยู่นะคะเลขธูปตาไข่เลขล็อตประจำองค์กุมารนะคะนอกจากนี้บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เท่าแจ้งมาในวันนี้นะคะ2ตัวท้าย3ตัวท้ายก็เป็นสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวง 0826 ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อนะคะ คือสื่อนำโชคนะคะ วันนี้คนวันศุกร์สำรวจนิดนึงนะคะ ที่บ้านนะคะ หรือที่ที่คุณอยู่นั้นมีอะไรแตกหักพังชำรุดไหมควรจะเคลียร์นะควรจะเคลียร์ออกให้หมดนะคะไม่ควรใช้เพราะว่ามันจะทำให้คุณไม่มีโชค และก็ทำให้เกิดอันตรายนะคะไปดูนะถ้ามีศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะคะ มีของแตกพังชำรุดอยู่กระถางธูปเชิงเทียนนะคะ หรือ ตุ๊กตาบริวารของท่านแตกพังชำรุดควรเปลี่ยนให้ท่านกันนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์16438 ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็ก ๆนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ตัวถามเลขจากเขานะคะ หรือให้หยิบเลขให้นะคะ หรือถ้าหากวันนี้คนวันเสาร์ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ เลขที่บัตรคิว เลขที่บัตรคิวที่รอหมอ หรือว่าถ้าไป ธนาคารนะคะ เลขที่บัตรคิวนะคะ ที่รอกดเงินรอคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะอันนี้คือสื่อนำโชคคนวันเสาร์นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์20198 นะคะ วันนี้แม่มดดองขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับตัวเลขกับสื่อนำโชคกับเลขเด่นประจำวันนะคะที่ให้ไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องแม่มด ช่องแม่มดหน่อง The Official วันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ